มอม้ามันดีไงวะ
เรียนกูไม่เคยเรียนและการบ้านกูไม่ค่อยทำแล้วกูก็นั่งอยู่บ้านแล้วก็นั่งอยู่เป็นประจำเพื่อนบอกเรียนออนไลน์แล้วกูจะเรียนไปทำไมเรียนในห้องกูก็โง่มาเรียนออนไลน์กูยิ่งโง่กว่าเดิมอาจารย์ก็เน็ตหลุดอาจารย์ก็เน็ตค้างพูดไปพูดมาเอ้ากูฟังไม่ทันกูเผลอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวฟังไม่ทันอาจารย์ก็เน็ตหลุดเน็ตค้างกูก็ฟังไม่ทันเนี่ยกูไม่ค่อยส่งงานแล้วกูไม่ค่อยจะทำงานกูเอาแต่หลับนอนตอนกูเรียนกูก็หลับนอนกูไม่สนใจใครบางทีกูปิดไมค์กูก็เล่นเกมแล้วกูก็ปิดกล้องบางทีกูก็นอนต่อในห้อง yeah.